ดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเนาะ นี่แหละครับ พี่น้อง FC นะ นี่แหละครับ กรรมตามสนองครับ กรรมใดใครก่อ มึงไปอะไรครับ สร้างกรรมสร้างเวรกับเขา กรรมนั้นก็ย้อนกลับคืนหามึง แต่มึงกลับไปทำซะเองครับทีนี้ เล่นงานเขาไม่รู้กี่เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้า โรงเรียนน้ำบาดาลนะครับ หลังคายื่นนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ คอยขัดขวางเขาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มึงเจอกับตัวมึง มึงจะรู้สึกยังไงทีนี้ เขาโดนมากี่เรื่องกี่ราวนะ มึงลองเจอกับตัวเองบ้างทีนี้ครับ มันจะเป็นกี่มาตรฐานครับ ไม่รู้นะ เขายังทนได้ไงครับ เขายังทนได้เลยนะ มึงลองเจอกับตัวเองบัดนี้นะ อันนี้แหละกรรมนะครับ เรื่องกรรมเรื่องเวรนั่นนี่
มีคนถามถึงการขออนุญาตเข้าใช้ประโยชน์
โอ้ มีคนอ่านถามหาเรื่องการอันเข้าใช้ประโยชน์บ่
ขออนุญาตเข้าใช้ประโยชน์
โอ้ ขออนุญาตการอันเข้าใช้ประโยชน์บ่ มึงเข้าใช้ประโยชน์เอง มึงเอาเงินให้เขา
การที่จะ
มึงเอาเงินให้เขา 450,000 มึงก็อนุญาตได้แม่นบ่ ในนิทานเรื่องนี้เนาะ แต่บ่มีเงินมันสิเข้าได้ติ เอาเงินให้ก็
โอ้ย อันที่จริงแล้วเจ้าของที่เดิมเขาก็มีลูกมีเต้ามี
โอ้ย นะครับ พี่น้อง
แล้วทำไมเขาไม่เอาเก็บไว้ให้ลูกวะ
คิดว่าเขาโง่ขนาด ถ้าเขาบ่ให้ลูกเขาก็มีบัดนี้ ลูกเต้าเขาก็มีบัดนี้ อีนี่เป็นไผบัดนี้ยังไปให้มันเอา ถ้าขึ้นอยู่ในกระบวนการยุติธรรมปุ๊บ เขาสิเชื่ออีนี่บ่ครับ
การที่จะขอเนี่ย ที่ดินจะต้องเข้ามติ ครม. นะคะ
ใช่ไหมล่ะ มึงสิเป็นสายเลือดไดบัดนี้
ขออนุญาตได้อะ มันเข้าใช้ประโยชน์อะ
นะครับ พี่น้อง FC การขอใช้ประโยชน์ปุ๊บ กูยังไปขอพุ่นสำนัก 7 พุ่นน่ะ บ่แม่นธรรมดาเด้อ
ทรัพยากรก่อน
ไปทรัพยากรอีกนะ ไม่ได้ธรรมดานะครับ พี่น้อง FC การ
ที่ดินต้องมีการเข้า
การขอใช้ประโยชน์ มึงเอาหลักฐานมานู่บัดนี้ มึงไปขอตอนไหนเอาบาดนี่ เอาบันเทิงครับ กูทำตรงนี้กูยังไปขอเลยนะ กูไปขอเพื่ออะไรครับ เพื่อความถูกต้องของเราไงครับนะ ไม่อยากให้มีเป็น ไม่อยากอะไรครับ เป็นข้อครหา ผมโดนอะไรไหมครับ เรื่องนี้ ไม่ครับ เราทำถูกต้องนะ
เรื่องเฮ็ดห้องเช่า เฮ็ดตลาด เฮ็ด
ครับ ไม่ว่าจะทำตลาด ทำนั่นทำนี่ ผมทำถูกต้องไงครับ บ่แม่นหนใดหนเฮ็ดใด
ข่อยโดนหยังบ่ ถามก่อน
ข่อยโดนหยังบ่ บ่ครับผม มันต้องรอบคอบ ทำอะไรนั่นน่ะ
ไผมา ข่อยยื่นให้เบิ่ง เขาก็มาไวๆ
มาก็ยื่นให้เบิ่งเนาะ แม่นบ่ มันไผสิมา นี่เบิ่งนี่ ยื่นให้เบิ่งโลดแล้วครับ ไวๆ แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นข่อยหนได้หนเฮ็ดเด้อ ข่อยไปหมดเด้อ เฮ็ดหยังเฮ็ดข่อยได้บ่ เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง FC นะ พวกมึงทำอะไรกูได้ไหม ไม่ครับผม ฮะ ทำกูไม่ได้ เพราะถ้ากูทำถูกต้องไงครับนะ
ไม่ใช่ว่ากูทำแล้วค่อยไปขอนะ กูขอก่อนทำค่ะ
ไม่กูขอก่อนทำไงครับพี่น้อง FC นะ มีหนังสือมา
บ่แม่นได้เข้าไปเฮ็ดประโยชน์แล้วจะไปขอตามหลัง
บ่ครับผม บ่ได้นะ
มันบ่แม่น มันบ่ถืก มันไม่ใช่
มึงเอามาโชว์สิ ว่ามึงอะไรใบขออนุญาตการเข้าทำประโยชน์น่ะ เอามาอ้างหมู่หนู นั่น ส่ำนี้ก็คาแล้วบัดนี้ไปบ่เป็น มื้อแลงแฮงสิไห้กว่าเก่าครับบัดนี้ <laughs> นอนบ่หลับอีก
บ่ได้นอนดอก
บ่ได้นอนคักๆ บัดนี้ จักหน่อยโซตายอีกบัดนี้ นั่น นี่แหละครับคือผลกรรมผลเวร มึงเฮ็ดกับเขาจั่งใด มึงก็เข้าหามึงคือเก่า
จักว่าบ่แม่นนอนบ่หลับ จักว่านั่งดิ่ง
หวาย
จะยิ่งยากใครไม่รักก็บ้าแล้ว
ก็ไปกับอีตีนอุ้งหมู บัดนี้ไปสิแตกเบียร์บัดนี้ไม่นะครับ พี่น้อง FC นะ
บ่ บ่แม่นเบียร์ เอาว่าสปาย
สปายบ่ มันก็เมา มันก็มีดีกรีแม่นบ่ล่ะเนาะ
บ่ค่ะ คนละเรื่องค่ะ คุณ SPS
นี่แหละครับ พี่น้อง FC นะ
ข่อยเว้านิทานเรื่องอีหยวกเน่า
ข่อยเว้านิทานเรื่องอีหยวกเน่าครับนะ บ่ได้เกี่ยวกับกล้วยกับเกยดอก ก็บ่ได้กล้วยกับไผนะ
บ่ได้กล้วยกับไผจ้า
อีหยวกเน่านี่นิทานข่อยนะ อีหยวกเน่าไปซื้ออันป่าสงวนครับ มันว่าไปขออนุญาตเขาแล้ว
แล้วอีหงอกฝรั่งเศส พยายามลากนะคะ
ลาก
ชาวบ้าน
คือเก่า
ลากชาวบ้านให้มาเดือดร้อนด้วยนะคะ
ว่าจะเอาชาวบ้าน เอาชาวบ้านมาเป็นตัวประกัน
เอาชาวบ้านมาเป็นตัวประกัน
โอ้ยนะ
แล้วสิบอกว่าชาวบ้านคนอื่นเขาบ่ได้ซื้อป่าสงวน
บ่
เขาทำมาหากินกันรุ่นต่อรุ่นจ้า
โอ้ย ตายแล้ว
เขาสิมาเดือดร้อนอีหยังคะ
บัดเอาชาวบ้านมาเดือดร้อน บ่ได้ถืกตีนเขาอีกบัดนี้ ลูกมึงช่วยอีกบัดนี้
เอาอันชาวบ้านมาเป็นตัวประกันค่ะ บอกว่า
นั่น
การร้องเรียนครั้งนี้นะทำให้ชาวบ้านไม่มีใครเห็นด้วยหรอก ทำให้ชาวบ้านก็เดือดร้อน
โอ้ย
ชาวบ้านไม่ได้ซื้อขายป่าสงวนค่ะ
มึงจะไปยุ่งนะกับเขาเนาะ เรื่องปัญหาของมึงเนาะ พ่อพระเอกแม่นางเอกเขาบ่ได้เอาไผมาเดือดร้อนนำแม่นบ่ล่ะ แต่อีนี่อยากเอามาโยงได้บาดนี่ครับ
ดึงลากเข้ามา
จักหน่อยไปถ่ายเขาเล่นไฮโลก็บ่พอ สิเอาเรื่องนี้มาโยงกับเขาอีก โอ้ บัดนี้เขาบ่ได้ยอมเด้อ สิก็ตีนเขาแล้วครับบัดนี้ <laughs> นะ
ก็สิเป็นไฟลาม
ยังสิอยู่ยากแล้ว ไฟลามทุ่งอีกนะ ปัญหาก็เพราะอีนี่ไง
เพิ่นก็สิเฮ็ดจังซั่นตัว
เพิ่นสิใส่แผนนี่บ่ <laughs> แม่เพิ่นให้วางแผนให้แล้วนะ
แม่วางแผนให้แล้ว
ลูกเพิ่นสิบ่ได้อยู่เฮือนกัน บ่ได้อยู่บ้านบัดนี้ เขาซังลูกมึงพอตายแล้วอีห่ามึง เขาเกลียดลูกมึงพอตายแล้ว ว่าก็ตั้งแต่พุ่นไปถ่ายเขาเล่นไฮโลพุ่นน่ะ เขาแฮ่งฮู้จักสันดานมันคัก เขาแฮ่งเบื่อคือกองขี้นี่นะ เขาเกลียดยิ่งกับขี้นะครับ พี่น้องเอฟซี เขาบ่อยากเหลียวเบิ่ง นั่นไผคบมัน อีตีนหมู อีฟากนั่น มักซอกแน่ บาดนี้ แน่ สิมีไผนั่น
ว่าเท่านั้น
หมดพื้น เท่านั้น อยู่ได้ก็นำผลประโยชน์ตัวนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เพิ่นก็ย่องเอากัน อวยเอากันเลยครับบัดนี้นะ อีนี่บอกให้เว้าหยังเพิ่นก็เว้าแหละครับบัดนี้ เพิ่นบ่ฮู้จักว่าเขาสินำหัวเพิ่นครับผม
ฮู้บ่ ตอนพ่อพระเอกโดน ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ช่าง ข่อยนี่เป็นผู้ยุว่าเจ้าสิยอมตายผู้เดียวบ่ คนอื่นเขาก็เฮ็ดหมดบ้านหมดเมือง แต่ละเรื่องที่ถูกร้องเรียน บ่เป็นหยังให้มันจบนำข่อย คำตอบที่ได้นะ แล้วถ้าสมมุติว่าอีหยวกเน่าในนิทานเนี่ย มันจะเป็นไฟลามทุ่ง
มันสิยอมจบบ่บัดนี้
มันสิอยู่ได้บ่ในแถวนี้
มันสิใจคือเว้าคือพ่อพระเอกเว้าอยู่บ่ เขาไม่เอาใครมาเดือดร้อน
เขาไม่เอาใครมาเดือดร้อน เขาเรียกว่าอะไรวะ บ่ลามให้ผู้อื่นนะ
ครับ เขาก็กล้าเฮ็ดกล้ารับนะ เขาก็สู้
คือแจ้งแต่เขา เขาก็รับเอาผู้เดียว
เอาผู้เดียว เขาไม่เอาใครมาเดือดร้อนด้วยไง แล้วอีนี่แม่ปฏิสั่งให้ชาวบ้านอันมาเดือดร้อนนำ มันนี่จะเอาชาวบ้านมาเป็นตัวประกัน โอ้ย อีห่ามึงเอ้ย นะ เขาให้สิสั่งลูกมึงตื่มก็อีกบัดนี้
ใช่ รับจบคนเดียว แต่ละเรื่อง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจาะน้ำบาดาล
ทุกเรื่องไงครับ พี่น้องเอฟซี
ลูกปลาคือกัน อีหยัง ใส่ขาลำมา
แจ้งเบิด ไฟก่อนผู้แนว
อันเสาไฟอีหยังพวกนี้ คนอื่นก็มี คนอื่นก็ทำความผิดเหมือนกันเด้
ใช่ครับผมนะ
แต่เขาขอจบคนเดียว แต่อันนี้แม่ซี้แนวทาง แม่นกใส่ซี้แนวทางให้แล้ว <laughs> นะ สิเอาไว้ยังล่ะ ชาวบ้านมาเป็นตัวประกัน <laughs> ว่าคนอื่นก็จะเดือดร้อนด้วย
กำใด กำใดใครก่อได้บัดนี้ ไปเฮ็ดใส่เขาก่อ บัดนี้เขาเจ้าของเบิดบัดนี้ เข้าตัวเองหมดไงครับ พี่น้องเอฟซีนะ แม่นไผจะไปเซ็นให้มึงบัดนี้ ผู้นำหมู่บ้านบ่ แม่นไผไปเซ็นให้มึง มันหลักฐานมันมีนะครับนะ
ใช่ค่ะ พี่ลานา
ก็บันเทิง ก็บอกไว้เลยนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างอีหยวกมันทำคลิป มันไลฟ์สดยอมรับหมดแล้ว
ยอมรับหมดแล้ว พูดหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วก่อนที่เราจะเอามานำเสนอ เราเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วค่ะ ทุกอย่างมันคือพร้อมแล้วอ่ะ
เขาเก็บไว้หมดแล้วนะ
เออ เขาเก็บไว้หมดแล้ว
หาว่าอะไรอีกวะนี่ หาว่าในเจ้าหน้าที่เนี่ย อะไรนะ ทำเรื่องทำราวให้มึงหมดแล้วบ่
โดยที่ไม่ต้องวิ่งเต้น
โดยที่ไม่ต้องวิ่งเต้น เขาเฮ็ดให้มึง
เอา ปกติมึงวิ่งเต้นซั่นบ่ แต่ละอันแต่ละแนวนี่
เราไม่จำเป็นต้องวิ่งเต้นไปนู่นไปนี่ค่ะ เขาทำให้เราเองค่ะ เนาะ พอเรื่องมันแดงปุ๊บ เขาก็ทำให้เราเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
แล้วโครงการที่พูดถึง โครงการที่อ้างถึงอ่ะ มีคุณสมบัติรับไหม ถามก่อน ได้ข่าวว่าเป็นผู้เสียภาษีนี่ นะ เห็นอยู่นะว่ามีการมีรายชื่อเสียภาษี ภงด 91 ภาษีรายได้บุคคลธรรมดา ถ้าไม่มีรายได้มันสิเสียดอก ได้เสียภาษีบ่เอา รายได้มันมากพอที่สิต้องได้มีการเสียภาษี
โอ้ ขนาด สปก. พี่น้องเอ้ย ขนาดมีใบบัตรประกันสังคมก็ยังไม่ได้ สปก. ได้น่ะ ข้อยได้ผู้เดียวบัดนี้
อัน สปก. นี่ก็
ข้อยก็ได้แล้ว ข้อยบ่ได้มีใบหยังเนาะ
โดยเป็นผู้สืบสันดาน
เป็นผู้สืบสันดานนะ แม่นบ่ล่ะ เรื่องนี้นะครับ พี่น้อง ไม่ธรรมดานะ ผมจะบอกให้เลยนะ นะครับ